สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family ช่องที่สร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกๆท่านในครอบครัวนะคะ แล้วก็ทักทายไปยังคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว 106 FM ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะฟังทางวิทยุนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆให้ แขกรับเชิญของดิฉันที่จะนำเสนอเรื่องราวในวันนี้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ จะอธิบายให้คุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุได้ติดตามไปได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ วันนี้จะพูดคุยกันถึงเรื่องของการออกกำลังกาย พูดอย่างนี้หลายคนบอกโอ้ยเป็นยาขม บางคนที่ชอบการออกกำลังกายอยู่เป็นทุนเดิม ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่คนที่ไม่เคยออกกำลังกาย ไม่ชอบออกกำลังกายเหนื่อยง่าย แต่ว่าส่งผลให้เกิดสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง แล้วก็เกิดการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องคิดให้ดีแล้วล่ะค่ะว่าท่านจะมีทางออกอย่างไร ที่จะทำให้ใจที่เราไม่ชอบเนี่ยหันกลับมาชอบ หรือมีท่าทางการออกกำลังกายแบบไหนไหมที่จะเอื้อให้คนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย หรือไม่มีเวลาออกกำลังกายสามารถทำได้อย่างง่าย ๆ วันนี้วิทยากรจะแนะนำให้นะคะว่าการออกกำลังกายอย่างง่าย ๆ ใช้เวลา 15 นาที 20 นาทีนั้นทำอย่างไร ขอต้อนรับอาจารย์ไกรมาศพิมลนะคะ ซึ่งท่านเป็นนักโภชนบำบัดที่ปรึกษามูลนิธิการแพทย์ทางเลือกประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ไกรค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แม้อาจารย์ไกรดูซิหนิงอุตส่าห์เปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันทะมัดทะแมงออกกำลังกาย เตรียมจะเรียนจากอาจารย์เต็มที่เลย
ครับ
อาจารย์มาทั้งสูตรอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ก็ เราพบว่าผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม เรื่องเดียวเลย
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องกลับไปบ้านไปเปลี่ยนชุดแบบพี่หนิง
ค่ะ
ก็ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยคือการ เหยียดยืด พี่หนิงลองเอากระดาษมาไว้ที่ผม
ค่ะ
ผมไปข้างหลังนะครับ
ค่ะ
พี่หนิงลองเอามือวางอย่างนี้นะครับวางไว้ตรงนี้วางไว้อย่างนี้ประมาณห่างกัน1 เซน
ค่ะ
วางไว้1 เซนพี่หนิงเริ่มรู้ว่ามีตรงกลางมีความร้อนไหม ร้อนๆไหม
มีค่ะ
ลองหมุนช้าๆ
มีพลังงาน
หมุนช้าๆหมุนช้าๆ เห็นไหมครับมันจะมีความร้อนวิ่งอยู่กลางฝ่ามือเราเนาะ
โอ้อาจารย์มันมีพลังงานมันมีอุ่นๆไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม วันนี้เริ่มสังเกตแล้วเนาะ เริ่มสังเกตแล้วนะถ้าพี่หนิงทำอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมทำตามได้เลยค่ะมันจะรู้สึกอุ่นๆอยู่ช่องว่างระหว่างฝ่ามือเนี่ยมันอุ่นๆอาจารย์ไม่ใช่พ่อมดหมอผี
นะแค่หนึ่งเซนเนี่ยเนาะ ผมไม่ใช่ จี้กง ไม่ใช่แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเรามีไฟฟ้าอยู่ในร่างกายเนี่ย30,000 โวลต์
ค่ะ
30,000 โวลต์นะ
30,000 โวลต์
30,000 โวลต์นะครับ 30,000 โวลต์นะแต่เราไม่เคยสนใจที่จะนำมันออกมาใช้
อืมจริงค่ะ
ในกระบวนการออกกำลังกาย สลายลิ่มเลือด ยืดเหยียด เพียงแค่เราหมุนแค่นี้เนาะพอแล้วครับกำมือฮะกำมือกำมือกำมือเพราะฉะนั้นการกำมือเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นเป็นการกระตุ้น เวลาพี่หนิงไปบริจาคเลือดเราจะเจาะเลือดเราจะเจาะเส้นตรง
ใช่
ขอบข้อพับเนาะเสร็จแล้วเราจะมี
พยาบาลก็ให้กำแน่นๆงี้
แท่งยางให้ คือถ้าไม่กำเนี่ย เลือดก็จะ
ไม่สูบฉีด
ไม่ไหล
หาเส้นเลือดไม่เจอ
ไหลเหมือนกันแต่ไหลน้อยๆแต่พอกำปุ๊บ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 
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการกำมือเนี่ยการกำมือเนี่ยนะครับการกำมือเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการออกกำลังกายที่ไม่ต้องรอเวลา
ง่ายที่สุดเลย
ง่ายที่สุด
มันได้อะไรอาจารย์มันง่ายเกินไปหรือเปล่าคะแค่นั่งกำมือ
มันได้อะไร มันได้อะไร โอเคเราเห็นเด็กเกิดใหม่ไหม
ค่ะ
เด็กเกิดใหม่ๆเนี่ยใช่ไหมฮะพอเกิดใหม่ๆพอเริ่ม นั่นปุ๊บเขาจะต้องมีถุงมือใส่ให้
ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นเล็บเขายาวเนาะ เขาก็จะไปข่วนหน้าอะไรบ้างพอเขาอยู่นี้เขาก็จะกำการออกกำลังกายของเขามีแค่นี้เอง
มันจะไป ค่ะค่ะ ค่ะ
กำพอโตหน่อยร้องเพลงได้ก็จะร้องแล้วกำมือขึ้นแล้วหมุน
ค่ะ แล้วหมุนหมุน
หมุนชูมือขึ้นโบกไปมาเห็นไหม
ค่ะ จริงอาจารย์
เห็นไหมพี่หนิง
ค่ะ
เราเริ่มสอนลูกเราหลานเราหรือว่าคนข้างบ้าน
ค่ะ
สอนทุกคนร้องเพลงเป็นหมดพอเจอเด็กอ่ะกำมือที่ลูกอ่ะกำมือดิจับปูดำขยำปูนาเห็นไหม
อืม ค่ะค่ะค่ะ แต่ผู้ใหญ่ไม่ทำ <laughs> เอาไว้เล่นกับเด็ก
เดี๋ยวสิก็ใจเย็นๆทำพี่หนิงทำทุกคนทำหมดเนี่ยไม่ใช่ไม่ทำพอเราโตขึ้นหน่อยพอเข้าโรงเรียนป.1
ค่ะ
ถึงป.6 เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีก้อนหิน 5 ก้อน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเล่นหมากเก็บกันเนาะ
ค่ะ
ทีละก้อนโยนขึ้นไปแล้วก็เก็บ1เก็บ
อืม
2เห็นไหมฮะเราออกกำลังกายที่มือใช่ไหมครับใช่ไหมพอเราขึ้นม.1
อันนี้ก็ได้กล้ามเนื้อ มือนิ้ว
ถึงม.6 เนี่ยเราจะเล่นไม้ตะเกียบ10
ค่ะ
อัน
อืม
ก้อนหินลูกนึงแล้วเก็บไม้ตะเกียบ
ค่ะ
เห็นไหมครับเราเริ่มใช้มือ นะพอเราเริ่มไปเรียน พวก เรียกว่าช่างกล
ค่ะ
มือเราก็จะถือฟุตเหล็ก
อืม
ถือไม้ทีเนาะ <laughs> นะบางคนนี่ก็
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ออกกำลังกาย
บางคนก็จะออกกำลังกายด้วยการที่ไปเขย่าแล้ว
ค่ะ
เขย่าไฮโลอันนี้ผมพูดไปเลยนะว่ามันก็คือการใช้มือใช่ไหมบางคนเนี่ยใช่ไหมฮะ มือเนี่ยเอาออกจากกระเป๋ามาเนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วโป้จะติดอย่างเงี้ย
<laughs> แทงสนุก
ช่าง คน <laughs> ตากล้องนี่รู้เลยว่าไอ้มือที่ยกมาจากกระเป๋าแล้ววางอย่างเงี้ยเนี่ยแสดงว่ามือสนุก มือสนุกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าทุกอายุช่วงแต่ละอายุ เราใช้มือ
อืม
ถ้าเรายังใช้มือออกกำลังกายเนี่ยเราจะแข็งแรง
อืม
ยอมรับไหมฮะ
อืมค่ะ
พอพี่หนิงอายุสัก 60-70 เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ให้นั่งพับเพียบเนี่ยนานๆไหวไหมไปฟังพระสวด5 นาทีก็ไม่ไหวแล้วเนาะแต่ถ้าให้นั่งพับเพียบแล้วสะบัดนิ้วมือเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สะบัดนิ้วมือเนี่ยนะครับ3 วันก็นั่งได้ ใช่ไหม สมองก็ได้คิดเลขมือก็ได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่ามือนี่คืออวัยวะที่มันควบคุมการเคลื่อนไหวและควรจะใช้มัน
มือ คือมือนี่คือ ถูกต้องเพราะฉะนั้น การกำมือการกำมือไม่อย่างนั้นในต่างประเทศเนี่ย
มากๆ
เขาคงไม่วิจัยเครื่องมือชนิดนี้ออกมา
อืม อันนี้มีขายเยอะแยะเลย
60 บาท
หนิงก็มีแต่ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ไหม ในประเทศจีนเนี่ยจะมีลูกกลมๆ2 ลูก
อ๋อ
ลูกกลมๆลูกเหล็กเนาะ
อ๋อ
บางคนได้มา4 ลูกเลย ผมไปอเมริกาก็ซื้อมา3 อัน
อืม
นะฮะ นั่งกลับมาก็มันเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้หายหมดละ
อืม
ไปจีนก็ซื้อมา4 ลูก
ค่ะ
ตอนนี้ก็หายหมดละ
ค่ะ
ก็เลยนึกถึงคนไทยว่าสมัยโบราณพอเด็กเริ่มอยู่ในเปเนาะพ่อแม่ก็จะแจกปลาตะเพียนคนละพวง
ค่ะ
เด็กคนไหนแข็งแรงตื่นมาก็มองปลาตะเพียนแล้วกำ
พยายามจะคว้า
เดี๋ยวพี่หนิงกลับไปซื้อปลาตะเพียนพวงหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปแขวนไว้กลางห้องนอน <laughs> กลับถึงบ้านก็ออกกำลังกายหน่อย ทั้งก่อนนอนแล้วเอ้าการกำมืออายุยืนนะพี่หนิงนะ
เข้าใจค่ะทีนี้อาจารย์อยากจะให้เน้นย้ำว่าโอเคกำมือนี่คือกำไม่ต้องมีท่าทางอะไรอยู่ดีๆว่างก็กำมือแปลว่าท่านผู้ชมดูรายการเราก็กำมือไป
เชื่อไหม ไม่ต้องเลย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  ก็กำมือไปกำกำกำนั่งฟังโอ้วิทยากร
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ไป
แล้วแต่คนเหรอคะหรือว่า
นั่งรถเดินทางก็กำกำกำแล้วก็กำ
ค่ะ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 
กำมือเนี่ยเป็นการรักษาโรค
ค่ะ ค่ะ
เป็นการกระตุ้น
ค่ะ
นะทั้งเอ็นข้อทุกอย่างแล้วก็ทำให้
อืม
velocity ของเลือดเนี่ยวิ่งวน
บางคนเขา ประยุกต์เพิ่มขึ้นก็คือทีละนิ้ว
ครับ ทีละนิ้วก็ได้ทีละนิ้วก็ได้
อย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบ
ได้แต่กำให้แน่นเนี่ยกำให้แน่นเนี่ยนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
กำให้แน่นเนี่ยหลังมือเนี่ยนะครับไม่ต้องไปใช้โลชั่นทาก็ได้
เพราะอะไรคะ
มันไม่สามารถบอกอายุจริงได้
อ๋อกำมือนี่คือ
เพราะมันจะไม่เหี่ยว
อ๋อให้ผิวหนังตึง
มันจะไม่เหี่ยวไง
ค่ะ
เนี่ยเพื่อนผมรุ่นเดียวกันเนี่ยถ้าเอามือมาให้ดูเนี่ยรับรองได้เลยพี่หนิงทาอายุได้เพราะว่ามันจะเหี่ยว
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกายที่นิ้วมือ
อ๋อเพิ่งสังเกตคือสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยบางที
มันง่ายๆ
มันง่ายๆแล้วต้องยอมรับว่าไม่เคยสังเกต
แต่พี่หนิงรู้ไหมว่าผู้ป่วยเวลาผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
อาจารย์เรื่องมือเนี่ย
ผมจะบอกผู้ป่วยเลยว่า คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกจะกำ
กำมือ
ถ้ากำได้เนี่ยอายุยืนนะแต่ถ้าแบมือเนี่ยอายุสั้นเลยถ้าลองแบมือลงแล้วนอนเนี่ย4
อืม
โมงเย็นเข้าแถวรดน้ำนะเนี่ยอายุสั้นอย่าแบให้กำเพราะยังกำมือได้เนี่ยการกำมือทำงาน
ค่ะ คนก็มากรวด อ่าค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปอะไรไปแล้วก็กำมือเพราะการกำมือไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องไปเปลี่ยนชุด
ค่ะ ค่ะอืม
นะผู้บริหารที่จะแต่งชุดยังไงก็ได้คุณกำมือให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
วันนี้คุณกำมือแล้วยังคุณกำมือแล้วยังกำมือแล้วยัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
บางทีนั่งคิดงานไปไม่ได้ใช้มือพิมพ์หรือเขียนอะไรก็กำมือซะดีกว่า
สมัยก่อนเนี่ยฟหกดเอกอาสวใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้จิ้มจุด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 
ดีกว่า อืม ค่ะ ค่ะ
นะบางคนเนี่ยเห็นไหม
จิ้มจิ้มปาดปาดเนี่ยค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กกลับกลายเป็นโรคเพราะว่ามันช่องว่างมันแคบนิดเดียวอ่ะ
นิ้วล็อก อืมอืม
ใช้โทรศัพท์ใช้เนาะคอมพิวเตอร์เล็กๆสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ ใช้ทุกนิ้ว
ทำไม เนี่ยมันเป็นการบริหารทำให้สมองดี
เห็นภาพอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหมพิมพ์ดีสมัยโบราณเนี่ยเอกอาสวฟหกดเอกอาสวผมก็ไปเรียน
อืม อืม ค่ะค่ะสังเกตว่าช่วงไหนที่เราใช้สมาร์ทโฟนมากๆนะคะหรือว่าใช้อุปกรณ์แบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะปวดถ้าคนที่ใช้นิ้วโป้งเยอะก็จะปวดตรงนิ้วโป้งปวดเกร็งบางทีถ้าคนที่จิ้มด้วยนิ้วชี้ก็จะปวดตรงนิ้วชี้ส่วนอีก3นิ้วไม่ได้ใช้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง วันนี้มียารักษาแล้ว
ค่ะก็คือกำมือ
ยารักษาวันนี้คุณกำหรือยัง
ค่ะวันนี้คุณกำมือหรือยัง
คุณกำมือแล้วยัง
ค่ะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
คุณกำมือแล้วยัง กำมือขึ้นแล้วเฮ้ยผมว่าไม่เลวเนาะ
ไม่เลวอาจารย์ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอาจารย์จะอธิบายถ้าออกกำลังกายแบบเป็นชุดๆเลยนะคะว่านอกจากกำมือที่เมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรก็ได้แล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าจะลุกขึ้นมาพอมีพื้นที่พอมีเวลาสักนิดนึง
เราก็มายืนหน้า สเต็ปต่างๆ ครับ ครับ
ทำท่าอะไรกันดีเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสักครู่กลับมาค่ะ
น่าจะใส่แหวนสัก10 นิ้วเปียผมใส่แหวนกา10 นิ้วอ่ะ
<laughs> กลับเข้ามาเรายังกำมือกันไม่หยุดเลย
นะ ยังกำมือมีแหวนเพชรด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> ดิฉันอยู่กับอาจารย์ไกรอ๋อเราเป็นกลยุทธ์ไงสมมุติว่า
ใช่
ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีตังค์เยอะๆมีแหวนเยอะๆก็กำก็บริหารไปแล้วก็ดูแหวน
ก็ใส่ คนโบราณทำไมต้องใส่แหวนทำไมต้องใส่แหวนรู้ไหม
ทำไมคะ
แหวนเนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันแล้วก็ล็อกแล้วก็เกิดทำให้เกิดการออกกำลังกาย
อันนี้จริงเหรอคะอาจารย์
เพราะว่าเวลามีแหวนเนี่ยนะครับเราก็ถอดมาใส่นิ้วนี้บ้างใส่นิ้วนี้บ้าง
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มุกละ
<laughs> ใช่ไหม คนรวยอะไรเงี้ยเอ้าจริงๆคนรวยเขาก็เล่นนิ้วให้ดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนไม่มีแหวนก็ไม่กล้าโชว์นิ้ว
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้เราไม่จำเป็นแล้ว
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นแล้วก็คุยสนุกสนุกกันไปแต่ขอให้กำมือนะคะขอให้กำมือ
เรากำ นะฮะ ขอให้กำมือการกำมือการกำมือเนี่ย
ทุกๆวันวันละหลายๆครั้ง
มันจะมีจุดสะท้อน
ค่ะ
นะไปแก้อาการต่างๆได้
อืม
คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็เรียกว่าไม่ใช่ว่ากำให้มันทั่วๆ
ค่ะ
กำให้ทั่วๆเหมือนกับการนวดฝ่ามือให้ทั่วๆใช่
ค่ะและทำได้ด้วยตัวเองคุณเป็นหมอได้ด้วยตัวเองทีนี้อาจารย์ขากำมือนี่ง่ายไปละ
ใช่ ง่ายไป
จะทำยังไงที่สมมติพอมีเวลาในระหว่างการทำงานหรือคุณแม่บ้านอยู่ที่บ้านผู้สูงอายุนั่งดีกว่านั่งดูทีวีเฉยๆอะค่ะ
คือ โอเค โอเค ได้ครับ
ทำสักท่าอะไรที่ไม่ลำบากมากนักและมีประโยชน์
การกำมือเนี่ยมันก็คือได้ เลือดได้พลัง ต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคอหลัง
ไม่ได้ออก
ไม่ได้ออก
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าอาจารย์ทำท่านี้แล้วเนี่ย ฉันอยากได้กล้ามเนื้ออยากได้ซิกแพค
ค่ะ อืม
ผมก็เลยเอาค่ากำมือเนี่ยมาประกอบ กับเซตที่1อย่างเช่นเวลาเรากำมือเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะหนูยืนด้วย
เรากำมือ จะใส่ชุดอะไรก็ได้ชุดทำงานก็ได้นะครับ
อืมง่ายๆค่ะ
ทำเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ตื่นนอนมาตอนเช้าแปรงฟันเสร็จก็กำแล้วให้ระดับปากเนี่ยยกขึ้นมา
ระดับปาก
ก็ปล่อยลงไปเฉยๆปล่อยกำปล่อยกำปล่อยสบายๆไม่ต้องเก่งกำปล่อย
อ๋อ อ๋อ คือยกขึ้นมานี่ก็ไม่ต้องเกร็งแค่นี้
กำปล่อย กำปล่อยกำแกว่งกำแกว่งกำแกว่งเห็นไหมง่ายไหมฮะกำแกว่ง
ง่ายมากค่ะ
ผมทำอยู่3 เดือนเนี่ยนะครับลูกสาวมาจับหน้าอกบอกป้าป้าทำไมนมป้าแข็งปักเลย
โอ้ยผู้หญิงก็ดีนะสิคะ
มันทำให้หน้าอกเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยบริเวณหน้าอกใช่ไหมแล้วทำให้เรา
ค่ะ
ตรงคอ
ไม่หย่อนคล้อยไม่เหลวอะไรแบบนี้แล้วก็กล้าม
ไม่มีอาการที่ กล้ามเนื้อตรงนี้เราจะแข็งแรงจะทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคไอ้แบบตกหมอน
คอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรม
น้อยมากทำท่ากำแกว่งกำแกว่ง
อืม อืม
กำแกว่ง
อาจารย์นั่งทำงานอยู่แล้วแบบเมื่อยๆบางคนเนี่ยเผลอนั่งอยู่หน้าคอมแล้วพิมพ์นานๆต้องลุกขึ้นมาทำนี่บ้างนะ
ครับ นี่เลย กำเลยกำแล้วแกว่งกำแล้วทิ้งกำแล้วทิ้งโอ้ยเมื่อกี้เป็นโรคมาเอาทิ้งกำแล้วทิ้ง
ค่ะ
กำแล้วทิ้งเนาะกำแล้วทิ้งนะแต่ท่านี้
ค่ะ ค่ะ ง่ายดีจังเลย
ท่าเดียวเนี่ยแค่ท่านี้มันจะได้แค่ช่วง นี้เท่านั้นเอง
ช่วงอกด้านบน
แต่มันจะมีปัญหาเรื่องบางคนเนี่ยหน้าท้องไม่เรียบเนียน
ค่ะ
อยากให้หน้าท้องเรียบเนียนเนี่ยก็ต้องซิทอัพ
อืม
ไม่มีเวลาซิทอัพ
อยู่ที่ทำงานซิทอัพลำบากอาจารย์
ไม่มีเวลาซิทอัพ แต่ผมยืนยันว่าถ้าทำท่านี้ไปประมาณ20 วันเนี่ยหน้าท้องจะเรียบเนียน
ไอ้กำแล้วแกว่งเนี่ยนะคะ
ไอ้กำแล้วแกว่งเนี่ยแต่มันมีท่าด้วยนะ
มันไปเกี่ยวอะไรกับหน้าท้องแน่อาจารย์
แล้วท่านี้จะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยเรียกว่า L1 ถึง L5 เนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยน้อย
โอ้เดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะมาก
ปวดหลังน้อย แล้วท่านี้ ทำให้หัวเข่า แล้วทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เดินตัวตรง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ออกท่านี้เนี่ยนะครับวันหนึ่งหน้าท้องเรามันจะตึงแล้วมันจะดึงลงไปเรื่อยๆดึงลงไปเรื่อยๆวันหลังเราเดินไปตลาดเราจะเดินท่านี้
ค่ะ
เคยเห็นคนเดินท่านี้นะพี่หนิงนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ทำออกกำลังกายท่านี้
อ่ะ
ผมยืนยันนะท่านี้เนี่ยแค่แกว่งกำทิ้งกำแล้วก็ย่อนิดหนึ่งกำ ย่อ
อ๋อจากยืนตรงลอง
กำแล้วก็ย่อ
ขยับเป็นย่อบ้าง
กำตัวต้องตรงนะกำกำแล้วก็ย่อ กำแล้วก็ย่อกำแล้วก็ย่อทำวันหนึ่งให้ได้30 นาที ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
แต่ไม่ต้องทำ30 นาทีต่อเนื่อง เวลาที่เราจะเป็นโรค เราค่อยๆเป็น
อืม
เราค่อยๆสะสมโรค
ค่ะ
วันละหลายๆครั้งเพราะฉะนั้น30 นาทีเนี่ยหมายความว่าแป
ค่อยๆสะสม
รงฟันเสร็จตอนเช้าก็ยืนหน้ากระจก
ค่ะ
กำแกว่งกำแกว่งกำย่อกำย่อสัก5 นาที
10 นาที
15 นาที 5 นาทีพอ 5 นาทีพอแล้วก็ไปยืนคอยรถเมล์
5นาที 10 นาทีค่ะ ค่ะ
ก็5 นาที
ค่ะ
คอยยืนคอยรถเมล์
อาจารย์ไม่ต้องกังวลสายตา
ก็ได้10 นาทีแล้วไงก็ได้10 ไม่ต้องไปสนใจใคร
ก็ไปยืนตรงรถเมล์คนยืนข้างๆ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจเราอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ชวนเขาแกว่งด้วยเลยเอามาไม่ต้องมองอะแกว่งด้วยกันอะรอรถเมล์มา
เขาก็ เรื่องเขาจะแกว่งไม่แกว่งก็เรื่องของเขาเราก็แกว่งไป
ค่ะ
เรามาถึงหน้าออฟฟิศเรามันยังปิดประตูอยู่เลยตอกบัตรก็ไม่ได้แล้วก็ยืนคอยมาอีก5
ค่ะ
นาที
<chuckles> รอตอกบัตร
เราได้แล้ว 15เลยใช่ไหม
ค่ะอ๋อค่อยๆเติมสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม ค่อยๆเติมไปสะสมเอางานไปส่งเจ้านายเอาพอวางบนโต๊ะปุ๊บเราก็ยืนคอยถามนายเลยนายมีปัญหาอะไรเปล่าคะ
<chuckles> หน้าโต๊ะเจ้านาย
หน้าโต๊ะเจ้านายจะรีบลุกขึ้นเลยแล้วเจ้านายก็จะไม่มี เพราะเจ้านายไม่ทำก็ไม่ได้เราเป็นกติกาไงเอาอย่าลืมนะวันนี้ เนี่ยคุณมีเงิน
<chuckles> เดี๋ยวจะลองชวนเพื่อนที่ทำงานช่อง3ดู
อ้าว ผมบอกพี่หนิงนะวันนี้เรามีเงินเรามีเทคโนโลยี
นะคะ ค่ะ
นะคุณปลูกบ้านให้สวยคุณมีออฟฟิศให้สวย
ค่ะ ค่ะ
แต่คนเข้ามาอยู่กับคุณเนี่ยมีอย่างเดียวคุณทำไม่ได้
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของคนที่มาอยู่กับเรา
อืม
แต่ถามว่าวันนี้ถ้าคนของเรา ออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับ
ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าที่ทำงานแล้วเรารณรงค์ให้ทุกคนทำได้
อ้าวพี่หนิงคิดดูว่าคุณปิดไฟ
กัน
ตอนเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณไปทานข้าว
ค่ะ
คนมันเยอะเรายังไม่ไปเราก็ยืนนะว่า
ค่ะ
สัก15 นาทีก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ข้อควรระวังนี่คือตัวตรง
ใช่ไหม ตัวตรงตัวตรง
แกว่งแขนแบบไม่ต้องเกร็ง
ตัวตรงตัวตรง
ย่อเข่าเข่านี่คือย่อมากน้อยแล้วแต่คนจะไหว
ผมชอบ ย่อแล้วแต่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 
อายุเยอะก็อาจจะลงได้ไม่เยอะ
แล้วแต่ ผมยืนยันนะนี่คือกระบวนการเอาโยคะ
อ๋อ
มาผสมผสานกับหลักการออกกำลังกายของการทหาร
ค่ะ
ผมชอบมาก ท่านพลเอกเปรม
ค่ะ ท่านพลเอกเปรมแนะนำเหรอคะข้อนี้
ท่านจะเดินตัวตรงขนาดนี้ท่านก็ยังตัวตรงเพราะว่าท่านเป็นนายทหารที่ใช้กระบวนการออกกำลังกาย
อ๋ออ๋อ จริงค่ะจริงค่ะ เห็นว่าท่านเดินนะคะ
ผสมผสานกับโยคะก็ใช่ไง
ท่านเดิน
ท่านไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกับโอ้ต้องกราบนิดนึงนะไปเอ่ยถึงท่านแต่ว่าผมชื่นชมท่านเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ คือเป็นผู้สูงอายุที่อายุเยอะมากหลัก 90แต่ยังโอ้โฮสง่างาม
ท่านตัวตรงแข็งแรงเพราะการออกกำลังกายท่านออกทุกเวลา
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยไปฟิตเนส เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้หมูกระทะก่อนนะพรุ่งนี้แล้วกัน
เออๆๆๆ ค่ะๆ ค่ะ
เสร็จเลยเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้คุณกำหรือยัง
ค่ะ
คุณมีกรรมคุณต้องกำไม่กำไม่ได้คุณแกว่งหรือยัง
ค่ะ
นะวันนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเน้น3 อ เรื่องอาหาร
ค่ะ อาหาร
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
แล้วอารมณ์ต้องดี
อื
ถ้าอารมณ์ไม่ดีลองไปยืนป้ายรถเมล์ก็ได้
ม ค่ะ
ผมนี่ขึ้นรถไฟฟ้าคนมันเยอะพี่หนิง ผมจับ
ไม่ไหวมั้งอาจารย์
ห่วงปุ๊บนะผมหลับตาแล้วผมไปยืนท่านี้
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวเนี่ยลืมตามาว่างเป็นวงกลมเลย
คนก็ต้อง
ก็เรื่องของเขา
วงแตกหมดสิอาจารย์
คนมันเยอะนี่
วงแตกอะสิ
คือเราคิดไงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ค่ะค่ะ
คนอื่นเขาว่าเราบ้า
อืม
แต่เขาหัวเราะไหมเขายิ้มไหม
ยิ้มอารมณ์ดี
เราได้บุญไหม
ค่ะเราก็ได้อที่3ไง
การ เราได้อที่3 ไงคือ
ค่ะแล้วคนอื่นก็ได้อที่3ด้วยถึงแม้ว่าเขาไม่ออกกำลังกาย
ถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยอารมณ์ดียิ้มให้กันเฮ้ยคนนี้เขาทำฉันทำมั่งเว้ย
ค่ะ
ใช่ไหมผมไปสอนตำรวจจราจรว่าจับไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าไฟแดงอะไรได้เนี่ยไม่ต้องไปปราบมันหรอก
ค่ะ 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 ค่ะ
จับมันยืนที่หน้าไฟสี่แยกสัก15
ค่ะ
นาที
ค่ะ
ลงโทษ
ค่ะ
ลงโทษ
ลงโทษแบบใจดีนะคะเนี่ย
ลงโทษ ลงโทษอย่างเงี้ยวันหลังอย่าทำนะ
ลงโทษให้แข็งแรง
แต่จับเขาไม่ใส่หมวกก็ยืน15 นาที เนื้อผ่าไฟแดงก็ประมาณสัก30 นาที
ค่ะ
มันจะได้รู้ไปเลย
ค่ะ
ไม่แล้วเขาจะได้จำได้ว่าต้องขอบคุณตำรวจเนาะ
ค่ะ
ที่ช่วยให้เขาสุขภาพดีเขาผ่าไฟแดงมาเนี่ยเป็นการเตือนนะ
ค่ะ อืม
ถ้าปรับเขาเนี่ยมันไม่ได้เตือนแต่ถ้าอย่างเนี้ยถ้าคุณผ่าไปเนี่ยคุณอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้คุณหยุดมาออกกำลังกาย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
น่ารักตำรวจเดี๋ยวนี้ก็ตำรวจก็ไปทำนะฮะ
ค่ะดีมากอาจารย์คะ
เพราะนั้นเดี๋ยวต่อไปนี้ขับรถผ่าไฟแดง
ขออีกเซตขออีกเซตก่อนจะพักช่วงนี้ขออีกสักท่าหนึ่งสักท่าหนึ่ง
ฮะ เอาสักท่าหนึ่งเอาท่าออกกำลังกายปอดแล้วกัน
เอากำลังปอดออกกำลังกายปอด
ไปไกลปอดแล้วกันเพราะว่าปอดเราเนี่ยมีความจุ4 ลิตรครึ่งแต่พี่หนิงหายใจอยู่แค่ครึ่งลิตร
ค่ะ ค่ะ
พี่หนิงช่วยหายใจแรงๆทีครับ ถอนใจเนาะเรียกว่าถอนใจ
อ๋อนี่ถอนใจ
ใช่ไหมฮะทีนี้เขาบอกว่า
เพราะว่าถ้าฝึกหายใจแบบฝึกแบบ voice training มันจะอีกแบบอาจารย์มันจะไม่ออกแรงๆแบบนั้นแต่ว่าเก็บเข้าไปแล้วก็ออกอย่างเงี้ยทำได้
ครับ ถูกต้อง basic เอา basic
ค่ะ
เอา basic ที่ทุกคนทำได้
แต่ถ้าเกิดนี่ถอนหายใจ
ถอนหายใจการถอนหายใจวันนี้คุณหายใจยาวๆคุณหายใจเยอะๆแล้วยัง
ค่ะ
บางคนบอกโอ้ไม่ได้เลยอาจารย์คุณหัวเราะดังๆแล้วยังเพราะการหัวเราะดังๆเหมือนการว่ายน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราว่ายน้ำมือเราจะไปข้างหน้ามือขวา
ค่ะ
แล้วมือซ้ายจะโกยน้ำกลับมา
ค่ะ
แล้วเราจะเป่าปาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการเอาลมเข้าไปในปอดเนี่ยคือให้หัวเราะดังๆสัก3
ค่ะ
ครั้งลองหัวเราะสิครับ
ค่ะ
ไม่ดังฮะ
ไม่ได้
วิธีการต้องมีเครื่องช่วยผมไม่ถูกกับคนข้างบ้านพี่หนิงผมไม่ถูกกับคนข้างบ้าน
แล้วอาจารย์ทำไงกับคนข้างบ้าน
เช้ามาผมจะไปยืนแปรงฟันเสร็จจะไปยืนหน้าบ้านท่านี้ยกมือขวาขึ้น
ค่ะ อ่า
มือซ้ายใส่กระเป๋าไว้
ค่ะ
ยืนอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
รอเขาเปิดประตูมาพอเขาเปิดประตูมาเหมือนพี่หนิงเปิดประตูมาเนี่ยผมก็จะมองหน้าพี่หนิงแล้วยิ้มให้แล้วดึงมือขวากลับมาหน่อยหนึ่ง
เปิดประตูมา ค่ะ ค่ะ
ไม่ถูกกัน ผมก็จะหัวเราะใส่หน้าพี่หนิง3 ครั้งโดยกระแทกมือไปในอากาศแล้วหัวเราะดังๆใส่หน้า
ค่ะ ค่ะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า3 ครั้งแล้วผมก็เดินเข้าบ้าน7 วันพี่หนิงก็ย้ายบ้านหนี
หนีนะอาจารย์คนเรียกว่าบ้านข้างๆไม่ปกติ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราฝึกรอดอเราฝึกทหารเนาะ
อืม
เราจะได้ยินเสียงที่
เฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
นะจ่าเรียกเรา
ค่ะ
ทั้งหมดเรียกแถวเราต้องเฮ้
เฮ้ค่ะ
เฮ้เฮ้การ ที่เราออกเสียง นะครับเป็นกระบวนการ
นี่คือเอ็กซ์ไซส์ปอด
ที่เอ็กซ์ไซส์ปอดวันนี้เนี่ยเรามีโรคถุงลมโป่งพองเป็นโรคที่9แจกทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณสูดควันพิษสูดจากเครื่องแอร์จากอะไรเราไม่ได้
เราสูบบุหรี่
บุหรี่เราไม่ได้ค่อยสูบแล้วแต่ว่าเราอยู่ในห้องแอร์กันเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมนะอากาศเนี่ย
มันไม่ถ่ายเท
มันไม่ flow นี่มันหมุนเวียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่หนิงรู้ไหมว่าตอนนี้สุภาพสตรีไม่ได้สูบบุหรี่
ค่ะ
แต่เป็นโรคถุงลมโป่งพองเพราะว่าปอดไม่แข็งแรง
ค่ะ อืมแล้วไปโดนไอ้พวกมือสองมือสามควันบุหรี่มือสองมือสาม
ถามว่าทำยังไงปอดจะแข็งแรง นะฮะ พี่หนิงไปโรงพยาบาลไปตอนสายๆก็ได้ไม่ต้องไปยื่นบัตร
ค่ะ
ไปธนาคารไปอำเภอก็ไม่ต้องไปยื่นบัตรนะ
ค่ะ
ไปถึงปุ๊บไปยืนหน้า OPD แล้วทำท่านี้
แล้วก็ทำท่าอาจารย์
พอเจอหมอปุ๊บหรือพยาบาลปุ๊บใส่เลยสวัสดีเลยฮ่าฮ่าฮ่า3
ฮ่า
ครั้งพี่หนิงจะได้พบหมอเป็นคนแรก
ทุกคนวงแตก
บุรุษพยาบาล2 คนจะมาหิ้วพี่หนิงไปพบหมอเป็นคนแรกเห็นไหมอารมณ์ดีเนี่ยเอนโดฟินหลั่ง เห็นไหมเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ย
ปรากฏเขาพาไปหาจิตแพทย์จริงๆเราจะไปตรวจโรคอื่น
วันนี้คนไทยเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่เราไม่ล้อเล่นกัน
ค่ะ
วันนี้เราต้องล้อเล่นกัน
ค่ะอาจารย์
เราต้องทำให้ทุกคนนี่มีความสุข
ค่ะ
สนุกสนาน
จะได้เบิกบาน
เราต้องมองทุก
และจะได้มี ที่เรียกว่าอารมณ์ดีเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะกลับมาอาจารย์ยังจะมีข้อคิดมาฝากเรานะคะว่าการออกกำลังกายง่ายๆใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังมีอะไรอีกบ้างและถ้าทำได้จะเกิดผลอะไรกับเราสักครู่กลับมาค่ะ
ใช่ อารมณ์ดี ครับ ครับ
ยืนทำเมื่อยก็นั่งทำได้จ้ะ
ใช่ค่านี้คือการพายเรือไงเห็นไหมนั่งอยู่ในเรือเรือพายเรือพาย
โอ้จริงด้วยเธอค่ะ
เรือพายเรือพาย
คือ จะบอกท่านผู้ชมว่าขณะที่ทำรายการเนี่ยนะคะเวลาเราสั้นๆมากแต่ว่าถ้าเราทำไม่หยุดเนี่ย
ครับ
ได้เหงื่อเหมือนกันนะ
เหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อ
แล้วก็
ได้เหงื่อแต่ได้อารมณ์แต่ได้อารมณ์
รู้สึกว่าออกกำลังกาย ค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้สึกว่า เวลาทุกเวลานาทีมีประโยชน์
คือหนึ่งได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งจากอาจารย์คือว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยบางคนนะคะไปสถานออกกำลังกายหรือว่าบางคนฝึกอย่างเช่นฝึกนักกีฬาเนี่ยคือเขาฝึกด้วยความจริงจังอะแล้วมันไม่สนุกอาจารย์
ครับ อือฮึ ถูกต้องครับผม
ซึ่งบางคนถ้าเกิดมันไม่ตรงจริตกับคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายมันจะไม่ชอบเลย
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมี
เอนโดฟินไม่หลั่ง
คนไปสมัครสถานออกกำลังกายแล้วก็ทิ้งสมาชิกไปเยอะแยะเพราะว่ามันไม่สนุก
เอนโดฟินไม่หลั่ง ใช่
แต่นั่งคุยกับอาจารย์แล้วก็เราก็หาเรื่องคุยแล้วเฮฮาไปด้วยหนิงว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
ครับ สนุกสนุกสนุก กรรม นะฮะเห็นไหมเพราะเรา อย่างเราเล่นกับลูกเราเนาะจับปูดำขยำปูนากำมือขึ้นเราหมุนหมุนถามว่าเวลาไหนออกกำลังกายดีที่สุด
อืม อืม อืม
เวลาไหนจ๊ะ
เวลาไหนออกกำลังกายดีที่จริงๆเวลาสะดวกเลยอาจารย์
เวลาที่เราตื่นมาแล้วเวลาไหนก็ได้
เวลาสะดวก ค่ะ
เวลาที่เราเล่นกับลูกเราเวลาไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นการออกกำลังกายก็คือเวลาไหนก็ได้เวลาที่เราออกแล้วเรามีความสุข
อืม ค่ะ
เราสร้างความสุขให้คนอื่น
คือพอไปสร้างตารางมันรู้สึกเครียดเกินไป
เราเป็นตัวตลก เราไปทำอะไรก็ได้ให้เป็นตัวตลกให้คนอื่นก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างโน้ตอุดมเนี่ยผมก็บอกว่าโน้ตอุดมก็เป็นคนที่มีคุณูปการกับคนในเรื่องของอารมณ์
ค่ะให้คนหัวเราะ
เพราะว่าแก เห็นหน้าแกก็หัวเราะแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเอนโดฟินมันหลั่งการที่เอนโดฟินหลั่งหนึ่งครั้งกับการหัวเราะหรือการที่เรามีความสุขเนี่ยนะครับเอนโดฟินที่หลั่งมาฆ่าเซลล์มะเร็งตายไป
ค่ะ
50,000 เซลล์
โอ้
แต่ถ้าเราเครียดทุกๆครั้งที่เครียด
อืม
เซลล์มะเร็งเกิดขึ้น 10,000 เซลล์
อืมอืมเพราะฉะนั้นต้องอารมณ์ด
ถามว่าอะไรมากกว่ากันอารมณ์ต้อีงดี
เบิกบานเข้าไว้ออกกำลังกายแบบง่ายๆอืม
ไม่โกรธใครยังไงช่างหัวมัน ignore ฝรั่งมีคำว่า ignore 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 ก็คือช่างมัน
ช่างมัน
ช่างมันใช่ไหม
ปล่อยมันไป
เดี๋ยวก็ผ่านไปละแต่ว่าสุขภาพเราผ่านไม่ได้
ค่ะ อืม
ผ่านไม่ได้ถ้าเป็นเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งคอเลสเตอรอลผ่านไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะยังไงตรงนั้นต้องรักษาแต่เมื่อรักษาแล้วเนี่ยถ้าเรามีกระบวนการการออกกำลังกายกินอาหารเป็นอารมณ์ดี
ค่ะ
ผมยืนยัน
อืม
คุณจะเป็นคนไข้ที่น่ารัก
อืม
หมอก็จะรักคุณพยาบาลก็จะรักคุณเพราะมันจะรักษาง่าย
ค่ะ จริงๆมันคือคุณรักตัวคุณเองต่างหากเพราะว่าคุณจะฟื้น
กับคนป่วยที่ไม่ ยอมขยับเขยื้อน
อา
รักษาก็ยากเป็นเบสซอเป็นแผล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้ายอมขยับเขยื้อนเคลื่อนกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ไปคลอดลูกแล้วผ่าเนี่ยวันรุ่งขึ้นลุกขึ้นเดิน
อืม
ลุกขึ้นเดินเดี๋ยว2 วันกลับบ้านได้แล้วแต่ถ้านอนซมอยู่งั้นนะไม่ต้อง
ก็นานเลย
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็น automatic เป็น automatic แต่ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเป็น manual
อืม ค่ะ
นะเพราะอย่าใช้คำว่า manual หรือกระบวนการแค่ครั้งต่อครั้ง
อืม
ใช้ automatic ดีกว่า
ค่ะ
automatic ของร่างกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันการเกิดสารพัดโรคได้
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะไม่แก่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
สำคัญมากๆอายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ
อายุวัฒนะสิ่งที่อาจารย์ไกรมาเล่าให้ฟังแล้วก็แนะนำท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอดไม่ได้ถึงลุกขึ้นทำตามนะคะบางท่านบอกว่าเอาละทำตามไม่ได้ในเวลานี้อาจจะดูตอนกลางคืนอยู่อย่างเงี้ยนะคะว่าเอาเช้ามาเก็บจำท่าไปนะคะแล้วก็ค่อยดูรายการย้อนหลังแล้วก็ทำตามได้นะคะกำมือแกว่งแขนอะไรต่างๆเนี่ยง่ายๆ
ครับ ครับ เช้ามา กำ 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 ดังนั้นผมว่าเดี๋ยวเรามีสมาชิกมารวมกันแล้วเดี๋ยวผมขอสักวงหนึ่งฮะ8
ค่ะ
คนก็ได้แล้วก็มาลองสะบัดมือ
<laughs>
<laughs> ผมเป็นเจ้าเองฮะขอสาวก
เอาออกกำลังกายแบบกำมือดีแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านชอบการออกกำลังกายแบบจริงจังแล้วเล่นกีฬาประเภทใดประเภทหนึ่งตรงกับความชอบของท่านตรงกับจริตของท่านอันนั้นก็ยิ่งเป็นคุณูปการใหญ่เลยแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ไกรถ่ายทอดในรายการของเราวันนี้เนี่ยนะคะคือ
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง พื้นฐาน
ง่ายๆทุกเพศทุกวัยทำได้ทุกเวลาแล้วก็อยู่บ้านขยับ
ถามว่า วันนี้คุณกำมือหรือยัง
แล้วหรือยัง
คุณทิ้งหรือยัง
ฮะ
กำทิ้งไปหรือยัง
ค่ะ
กำแล้วทิ้ง
ค่ะ
กำโรคต่างๆแล้วทิ้งไปยังกำแล้วทิ้งยิ่งทิ้งแรงเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้ายืนแกว่งด้วยหน้าท้องเรียบเนียนไม่ต้องซิทอัพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังตรง ไม่ปวดกระดูก
ค่ะ
แค่นี้ง่ายๆไม่ต้องเสียค่ายา
ค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับอายุวัฒนะจากอาจารย์ไกรมาศพิมลนักโภชนบำบัดที่ปรึกษามูลนิธิการแพทย์ทางเลือกประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับ ครับผม
อย่าลืมค่ะ คุยกับนักโภชนบำบัดทั้งทีนะคะออกกำลังกายตามที่อาจารย์แนะนำแล้วอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ
ถูกต้องครับ2 ลิตรครึ่ง 2 ลิตรครึ่งนะฮะ
<laughs> อายุวัฒนะเต็มๆวันนี้ขอบคุณอาจารย์ไกรมากๆนะคะถ้ามีโอกาสมาถ่ายทอดความรู้เพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะคะ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ ยินดีครับ ครับ
วันนี้อาจารย์ไกรและดิฉันลาไปก่อนหวังว่าคงจะจุดประกายให้ทุกท่านนั้นหันมาออกกำลังกายแค่เล็กๆน้อยๆท่าสองท่าแบบที่อาจารย์แนะนำก็ทำให้สุขภาพดีแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ